เรียนภาษาอังกฤษเรียนเองก็ได้ทำไมต้องเข้าคลับ ไม่เถียงเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆนะคะ มีทั้ง เอ ไอ ที่สามารถโต้ตอบสื่อสารได้ มีเว็บไซต์ฟรีนะคะ มีแอปพลิเคชันเด็ดๆ ดีๆ ให้เราได้ฝึกภาษาใหม่ๆ ได้อย่างสะดวกสบายง่ายสไตล์มายุรา <laughs> แต่หนึ่งสิ่งนะคะที่การฝึกภาษาด้วยตัวเองเนี่ยให้ไม่ได้ค่ะ ก็คือการที่ได้เห็น Mastermind กลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน การมีกลุ่มเนี่ยทำให้มีความสนุกสนานได้เห็นเพื่อนๆที่ได้พัฒนาตัวเองเหมือนกัน มันเป็นแรงบันดาลใจนะคะที่ผลักดันเราให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นพลอยเริ่มต้นเปิดเพจนี้นะคะพลอยก็คิดแบบนี้ค่ะว่าสื่อฟรีมันก็มีเยอะแยะ สื่อดีๆ ฉันก็เสพเอาแล้วฉันก็มาพัฒนาธุรกิจออนไลน์ของฉันสไตล์ฉันละกัน ตอนแรกๆค่ะพลอยก็เริ่มต้นแบบจับฉ่ายมากเลยลองทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครว่านั้นดีฉันก็ลองไปทำอย่างนั้น ใครว่านั้นดีฉันก็ทำอันนี้บ้างทำหลายอย่างมากในระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เลยค่ะ มีจุดหนึ่งนะคะที่พลอยตัดสินใจฉันจะเอาจริงและกับเรื่องนี้มันจะต้องเป็นอาชีพที่สามารถทำรายได้ ให้ฉันมีความสุขได้ทำงานที่รักแบ่งปันประสบการณ์ดีๆที่ฉันไปเก็บเกี่ยวมาจากทั่วโลกเนี่ยให้ผู้คนได้สื่อสารได้อย่างมั่นใจอยู่ที่บ้านทำงานที่บ้านผลิตเงินได้ และจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนรู้ไหมคะพลอยตัดสินใจเข้าคลับธุรกิจคลับหนึ่งค่ะ ในคลับนี้นะคะก็จะมีผู้คนจากหลากหลายอาชีพเลยที่มาพัฒนาตัวเองเพื่อสร้างธุรกิจด้วยกัน บางคนเริ่มต้นน้อยกว่าเรา เขายังตั้งใจพัฒนา บางคนเนี่ยมีอายุมากกว่าเรา เขาก็ยังแบบพัฒนาตัวเองไม่หยุดหย่อนการที่เราเห็น mastermind นะคะ เพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยพัฒนาไปพร้อมๆกันมันทำให้พลอยนะคะถีบตัวเองค่ะรู้สึกว่าฉันจะต้องแบบดีขึ้นดีขึ้นทุกวันการที่พลอยเข้าไปอยู่ในคลับธุรกิจคลับเนี้ยทำให้พลอยอ่ะได้เรียนรู้กลยุทธ์การวางแผนการทำงานนะคะ จนในเวลา สามร้อยสามสิบสาม วันพลอยสามารถทะลุเป้า หนึ่งล้านบาทได้ตามที่ใจตั้งไว้นะคะ แต่รู้ไหมคะว่า สามร้อยหกสิบห้า วันก่อนนั้นนะคะพลอยทำด้วยตัวเองค่ะ เรียนรู้ด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองลองทำด้วยตัวเอง แต่มันจับต้นชนปลายไม่ได้ มันไม่รู้ว่ามีใครอยู่กับฉันบ้าง แล้วมันเหงาหงอยมากเลยนะคะ พัฒนาตัวเองอยู่คนเดียวพลอยเลยตระหนักได้ว่าวันนั้นน่ะที่ฉันตั้งใจลงทุนให้กับตัวเองนะคะหกหลักนะคะคลับนั้นน่ะให้พลอยนะคะหนึ่งเลยคือประหยัดเวลาสองทำเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ได้สำเร็จอย่างรวดเร็ว และสามก็คือได้เพื่อนที่กำลังพัฒนาตัวเองเหมือนเหมือนกันไปพร้อมๆกัน เวลาที่เราเห็นคนอื่นน่ะทำได้ เราก็เห็นความเป็นไปได้ในตัวเราเหมือนกัน และนี่ก็คือเหตุผลนะคะที่พลอยเปิดคลับขึ้นมาค่ะคลับ Legendary Club เป็นคลับที่เราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษกันรัวรัวรัวเราจะอยู่กับภาษาทั้งหมด สาม เดือนเต็มๆด้วยกัน ทุกคนจะได้ชินกับภาษานะคะพลอยมีกิจกรรมสนุกๆนะคะ ให้กับทุกคนได้เห็นการสื่อสารจริง ๆ ของฝรั่งทำให้ทุกคนชินกับภาษาบทเรียนที่พลอย create ขึ้นมารับรองว่าคุณจะไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนค่ะ เพราะพลอย create สร้างสรรค์ขึ้นมาจากประสบการณ์การสื่อสารกับผู้คนทั่วโลก ได้เก็บเกี่ยววัฒนธรรมจากต่างประเทศ รู้ว่าความคิดของฝรั่งเขาคิดยังไง แล้วพลอยก็รู้ว่าคนไทยอยากคิดยังไงเช่นกันผ่านมิติการสื่อสารหลายมิติมาก และพลอยจะใส่รวมเข้าไปในบทเรียนนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ เวลาจะชาร์จอะเลือกชาร์จแบบปกติ มันก็เต็มเหมือนกัน แต่ถ้าจะชาร์จให้ไว มันต้องเลือก Super Charge ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งค่าไฟ